เราเห็นแบบโอ้โหจอดำแล้วก็เขียนขนาดนั้นเราก็รู้สึกเลยว่าเพื่อนคงแบบ แบบดาวมากๆอะไรเงี้ยก็อยากให้กำลังใจฮาน่าได้แต่อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเนาะให้กำลังใจแบบมองทั้งคู่แล้วก็ให้กำลังใจทั้งคู่เลยเราก็ไม่อยากให้เรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นกับใครเลยทั้งสิ้นนะเป็นเพื่อนรักกันฮาน่าคิดว่าวันหนึ่งเขาอาจจะกลับมารักกันเหมือนเดิมก็ได้ ปกติอะเนาะถ้าเพื่อนเศร้าเพื่อนเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าเฟลอะเนาะก็ก็ส่วนใหญ่ก็จะคอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะเพราะถือว่าเราอยากจะให้เขาแบบมาได้พลังบวกไปได้สติได้อะไรเงี้ยเป็นคอมเมนต์สร้างกำลังใจมากกว่าเพราะจริงๆแล้วฮาน่าก็เป็นห่วงทั้งคู่เลยเราก็เป็นเพื่อนรักกันฮาน่าคิดว่าวันหนึ่งเขาอาจจะกลับมารักกันเหมือนเดิมก็ได้เพราะฉะนั้นอยากให้มีแต่สิ่งดีๆสิ่งบวกๆความสัมพันธ์ที่ดีเก็บความ สัมพันธ์อันนั้นไว้อะไรเงี้ยคิดถึงวันที่ดีๆมากกว่าเพราะฉะนั้นฮาน่าว่ากำลังใจสำคัญที่สุดบางคนเป็นแบบเศร้าหนักมากอะไรเงี้ยเราก็อยากเห็นเพื่อนมีความสุขอยากเห็นเพื่อนยิ้มอยากเห็นทุกอย่างกลับมาปกติเหมือนเดิมเลยถ้าอ่านคอมเมนต์นะฮาน่าเป็นคอมเมนต์เชิงกลางมากกว่าว่าให้กำลังใจแล้วก็อย่าไปคิดถึงคอมเมนต์ด้านลบ คนที่รักหนิงแล้วก็อะไรเงี้ยมีเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยซึ่งถ้าอีกฝั่งหนึ่งเศร้าฮาน่าก็จะให้ความความเขาเรียกอะไรให้คอมเมนต์ให้กำลังใจเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราเห็นแบบโอ้โหจอดำแล้วก็เขียนขนาดนั้นเราก็รู้สึกเลยว่าเพื่อนคงแบบ แบบดาวมากๆอะไรเงี้ยก็อยากให้กำลังใจจริงๆแล้วให้กำลังใจทั้งคู่เลยอะค่ะว่าอยากให้ทั้งคู่แบบ มีแต่สิ่งดีๆในในความสัมพันธ์อยากให้กำลังใจอยากให้พลังบวกของเขาอะไรเงี้ยนึกถึงวันที่เรารักกันอะไรเงี้ยวันหนึ่งก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ทั้งคู่กลับมารักกันเหมือนเดิมอะค่ะฮาน่าได้แต่อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเนาะให้กำลังใจแบบมองทั้งคู่แล้วก็ให้กำลังใจทั้งคู่เลยเราก็ไม่อยากให้เรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นกับใครเลยทั้งสิ้นนะถ้าวันหนึ่งเวลาผ่านไปแล้วมองย้อนกลับมาก็จะเห็นว่าทุกอย่างมันไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นมีเรื่องอะไรเลยทำไมจะกลับมารักกันเหมือนเดิมไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะทุกอย่างมันต้องดำเนินต่อไปเขาอาจจะกลับมามีสติมองคิดมองย้อนกลับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของเขาเนอะค่ะนั่นก็เป็นเหมือนคนข้างนอกแล้วก็มองอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแค่นั้นแล้วก็อยากให้กำลังใจทั้งสองคนด้วยอะค่ะด้วยความที่ทั้งโอไมครอนทั้งโควิดทุกอย่างก็เลยไม่ได้มีการออกแบบแถลงข่าวเปิดตัวคอนเสิร์ตหรืออะไรก็ตามแต่ก็เป็นขั้นที่ฮาน่าบอกว่าไม่เป็นไรเธอก็ทำงานต่อไปให้ครบโชคดีที่ตอนนี้เขาเน้นไปทางเรื่องงานอาร์ตกับถ่ายรูปซะเยอะเพราะตอนแรกฮาน่าก็ เหมือนกันเพราะว่ากลัวว่าเขาจะเศร้าเนอะเพราะว่าอาชีพนักร้องเนี่ยถูกงดไปสองปีแล้วเริ่มจะกลับมามีคอนเสิร์ตปุ๊บอ่ะถูก cancel อีกแล้วอย่างเงี้ยเขาเหมือนแบบดีใจแล้วก็อกหักดีใจแล้วก็อกหักและสุดท้ายเขาได้กล้องที่คุณแม่คุณแม่สามีซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดเนี่ยเขาก็มีความสุขกับการได้ถ่ายรูปนกถ่ายรูปสัตว์ต่างๆอะไรเงี้ยล่าสุดได้ถ่ายรูปภรรยาบ้างแล้วความความสนุกของเขาคือการที่เขาได้ออกไปโชว์ได้ร้องเพลงได้ขึ้นคอนเสิร์ตได้อะไรเงี้ยแล้วเขาไม่ได้ทำสิ่งที่รักมาเกือบสองปีแล้วเพราะนักรู้สึกว่าเขาก็จิตตกหน่อยๆเนาะก็ต้องพยายามหาอะไรที่มาทำให้ชีวิตเขาก็ชุ่มกระชวยขึ้นแล้วก็มีความหมายมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยมาแบบ paint รูปถ่ายรูปทำงาน art มากขึ้นโดน cancel อีกแล้วเพิ่งลอง book งานเพราะว่าฮันน่าเนี่ยจะมีโทรศัพท์ที่เขาจะต้องลงบอกตลอดเวลาว่ามีการ book งานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอ่ะพอ book เสร็จอีกสองอาทิตย์ต่อมา cancel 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 อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแหละว่าโอเคเขาก็ต้องไม่โอเคเพราะจริงๆเขานอกจากห่วงตัวเองเขาห่วงคนในวงด้วยแหละว่าทุกคน
อืม
เลี้ยงปากเลี้ยงท้องต้องมีค่าเช่าห้องต้องมีอะไรก็ตามแต่มันเป็นรายจ่ายหมดเลยซึ่งพอไม่มีงานปุ๊บเขาก็ขาดรายได้กันหมดที่บางงานเขาบอกว่าเธอ งานเนี้ยฉันไม่เอาค่าตัวนะฉันขอให้คนในวงหมดเลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่า มันมันเหมือนขาดงานไปเยอะมากเราไม่ได้เดือดร้อนทางด้านงานการเงินมากเท่าคนอื่นๆซึ่งเขาจะมีภาระมากเท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาก็ถือว่าเป็นคนที่ยังรับผิดชอบในการเป็นหัวหน้าวงที่ดีอะค่ะ